พี่นุ๊กเนาะหลิวเชื่อว่าหลายๆคนนะคะนักธุรกิจตรงนี้ก็คือคงกังวลหนึ่งเรื่องการคุ้มครองรายได้จัดการหนี้สินและการสร้างมรดกให้กับคนข้างหลังนะคะนอกจากนี้แล้วนักธุรกิจแบบเราถูกต้องไหมคะเวลาเราเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลในการเจ็บป่วยหลิวเชื่อว่าหลายๆท่านก็คือไม่อยากจะควักเงินในกระเป๋าเพื่อไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแพงๆจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าเรามีความคุ้มครองค่าสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลและคุ้มครองโรคร้ายแรงต่างๆในกรณีเจ็บป่วยและหลิวเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะก็ถ้าเกิดว่ากำลังมีบุตรเล็กๆอยู่เนาะก็การวางแผนการศึกษาบุตร
อืม ครับ
ค่ะพี่นุกนะคะแล้วก็อย่างอย่างเรานะคะคือทำทำธุรกิจหรือเชื่อว่าหลายๆคนคือมองมองถึงเรื่องการเกษียณอย่างไรให้มีความสุขค่ะพี่นุก
ครับ
นอกจากนี้แล้วธุรกิจของพี่นุกนะคะหรือเชื่อเหลือเกินว่ารายได้เข้าขนาดนี้พี่นุกต้องได้จ่ายภาษีแต่ละปีแน่นอนจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าเรามีการวางแผนด้านภาษีอย่างนี้นะคะพี่นุกพี่นุกคะสิ่งที่หลิวพูดมาทั้งห้าอย่างนี้พี่นุกคิดว่าอันไหนที่มันตอบโจทย์และเป็นความกังวลที่พี่นุกคิดไว้ว่าถ้าเกิดว่าฉันทำธุรกิจแบบนี้แล้วฉันจะวางแผนอย่างไรคะพี่นุกพี่นุกลองเรียงลำดับความสำคัญให้หลิวหน่อยค่ะ
ได้ครับเอาจริงๆอ่า ตรงนี้มองว่าไม่ได้สำคัญทั้งหมดสำหรับผมใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้อ่าจริงๆคุ้มครองรายได้เนี่ย
อ่าใช่ ค่ะ
คือคุ้มครองภาระหนี้สินสร้างกองมรดกผมไม่ได้มี อ่าเอาจริงๆไม่ได้มีแฟนไม่ได้ไม่ได้มี
อ๋ออ๋อโสดอุ้ยโสดค่ะโอเคค่ะ
ภรรยาตอนนี้ยังโสดอยู่ ไม่ได้หวังอะไรหรอกแต่ว่าเออบอกก่อนว่าโสดอยู่นะครับก็คือ
โอเคค่ะ
นี่ฮะตรงนี้ก็เลยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเป็นที่ต้องการเท่าไหร่
โอเคค่ะ
ครับแล้วก็การวางแผนการศึกษาบุตรอันนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากได้เอาสามตัวนี้ขอตัดไปก่อนละกันนะครับ
โอเคได้ค่ะ
แต่ตอนนี้เนื่องจากโสดอยู่นะครับย้ำจัง <laughs> ก็
ค่ะ เออโอเคย้ำจังว่าโสด
นี่ครับก็จะเป็นการวางแผนเกษียณมากกว่า
ค่ะ
ใช่ครับว่าอ่าโตขึ้นเมื่อเราเกษียณไม่มีแรงขายของแล้ว
อ
เราจะมีรายได้ใช้ไปจนอ่า
ืม
ไปไปเรื่อยๆหรือเปล่าใช่ไหมครับในอนาคต
โอเคสุดยอดมากเลยค่ะพี่นุกเนาะ
ครับแล้วก็อย่างที่ว่าอย่างที่คุณหลิวว่าเมื่อสักครู่เลย
ค่ะ
ช่วงนี้ก็โดนภาษีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ๋อสุดยอดมากเลยค่ะพี่นุกอย่างว่าเลยเนาะคนโสดแบบเรานะคะคือเราต้องมองถึงอ่าตอนเกษียณอายุว่าเราจะเกษียณอย่างไรถูกต้องไหมคะว่ามีจะมีใครมาเลี้ยงเราหรือเปล่านะอนาคตเราก็มองไม่เห็นถูกต้องไหมคะแล้วก็ตัวนี้ด้านด้านการภาษีเนาะอย่างเช่นที่พี่นุกก็คือจ่ายไปแต่ละปีถูกต้องไหมคะว่า
ในแต่ละปีใช่ครับ ครับ ครับ
เราจะมาเปลี่ยนเงินที่เราจ่ายภาษียังไงให้เราได้กลับคืนมาถูกต้องไหมคะโอเคพี่นุกสุดยอดมากเลยนะคะชายโสดแบบเราคือต้องมองเห็นแบบนี้นะคะพี่นุกโอเคค่ะพี่นุกนอกจากเรื่องอ่าพี่นุกกังวลเรื่องภาษีแล้วก็เรื่องการเกษียณแล้วพี่นุกคะจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าเวลาเราเจ็บป่วยเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเนาะเราไม่ต้องควักเงินทีละมากๆเพื่อไปจ่ายให้หมอให้แค่พยาบาลถูกต้องไหมคะจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าอ่ามีความคุ้มครองในกรณีที่เราเข้ารับพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแต่ละครั้งอันนี้จะมีค่าห้องค่าอาหารให้เรานะคะเริ่มต้นตั้งแต่ห้องละ
ครับ
หนึ่งพัน บาทสูงสุด ห้าพัน บาท หรือจะเป็นการคุ้มครองแบบเหมาจ่ายตัวนี้ก็คือเริ่มต้นที่วงเงินครั้งละหนึ่งล้านบาทสูงสุดห้าล้านบาทนอนห้องพักเตียงเดี่ยวมาตรฐานของแต่ละโรงพยาบาลนั้นๆนะคะหรือตัวนี้จะเป็นการคุ้มครองแบบพรีเมียมนะคะคุ้มครองวงเงินค่ารักษาพยาบาลนะคะในรอบกรมธรรม์แต่ละครั้งก็คือเริ่มต้นที่ห้าล้านบาทสูงสุดจนถึงแปดสิบล้านบาทค่ะพี่นุกพี่นุกคะสิ่งที่หลิวพูดมาทั้งสามแบบพี่นุกคิดว่าธุรกิจขนาดนี้รายได้ขนาดนี้พี่นุกคิดว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับพี่นุกคะ
ครับ อ่าเอาจริงๆเรายังไม่รู้ว่ามันมันมีความคุ้มครองอะไรบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าเอาความจำเป็นของของผมก็คือ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเข้าโรงพยาบาลเอกชน
อ่าค่ะ
เรียกว่าใกล้ใกล้บ้านมีโรงโรงพยาบาลเอกชนอยู่
อ๋อค่ะ
ค่าห้องประมาณเจ็ดพันเก้าผมควรซื้อตัวไหนดีครับคุณหลิว
อ๋อถ้าเกิดว่าค่าห้อง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะหรือคิดว่าตัวคุ้มครองนะคะตัวนี้น่าจะเหมาะกับพี่นุ๊กเพราะว่าตัวนี้จะมีค่าห้องให้นะคะที่ถ้าเกิดว่าพี่นุ๊กเลือกแผนสิบล้านบาทตัวนี้จะมีค่าห้องให้ก็คือวันละ
ครับ
แปดพัน บาทค่ะพี่นุ๊กตัวนี้
อ๋อตัวนี้ก็จะจะครอบคลุมที่ผมนอนโรงพยาบาล
ใช่ครอบคลุมที่สุดใช่ค่ะพี่นุ๊ก
ครับ โอเคก็อ่าเดี๋ยวขอดูตัวนี้แล้วกันครับ
โอ โอเคตรงนี้เนาะพี่นุ๊กคือมันจะเหมาะสมกับพี่โอเคค่ะพี่นุ๊กนอกจากการเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วนะคะหรือเชื่อว่านะคะหลายๆคนมองข้ามซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนที่พี่นุ๊กเห็นเดี๋ยวก็มีตรงนั้นตรงนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องอุบัติเหตุหลายๆคนคงมองว่าอ่าแบบต้องเสียชีวิตอย่างเดียวไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าประสบอุบัติเหตุเราโชคร้ายมากกว่าเสียชีวิตล่ะหนึ่งด้านสูญเสียอวัยวะแน่นอนนะคะเราต้องตกเป็นภาระให้คนข้างหลังคนดูแล
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ ครับ
หรือไม่ก็ตกเป็นบุคคลทุพพลภาพพี่นุกจะดีกว่าไหมคะตัวนี้นะคะจะคุ้มครองทั้งในกรณีเสียชีวิตคุ้มครองการสูญเสียอวัยวะรวมถึงการทุพพลภาพด้วยอันนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทสูงสุดถึงห้าล้านบาทพี่นุกคะพี่นุกคิดว่าธุรกิจแบบพี่นุกขนาดเนี้ยพี่นุกคิดว่าความคุ้มครองความกังวลในเรื่องด้านอุบัติเหตุพี่นุกว่าตัวไหนเหมาะสมกับพี่นุกดีคะ
อืมเอาจริงๆมันก็คุ้มครองเสียงเสียชีวิตเป็นหลักใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ถ้าเสียชีวิตผมมองว่าผมไม่ได้มีภาระอะไรข้างหลังก็ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้แต่ที่ที่น่าสนใจมันคือ
อืม
สูญเสีย
การคุ้มครองสูญเสียอวัยวะ
อ่ากับทุพพลภาพใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะพี่นุก
ตรงนี้ก็คุ้มครองด้วย
คุ้มครองด้วยค่ะตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะพี่นุก
อ๋อโอเค งั้นก็เล็งไว้สักหนึ่งล้านก็แล้วกัน
สุดยอดมากเลยค่ะพี่นุกเป็นชายโสดที่แบบว่ามองถึงอนาคตได้ดีเยี่ยมเลยค่ะพี่นุกค่ะเนาะโอเคค่ะพี่นุกนอกจากเรื่องอ่าอุบัติเหตุแล้วซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานั่นก็คืออย่างเช่นที่พี่นุกเห็นเนาะว่าส่วนมากคนไทยปัจจุบันจะสูญเสียเสียชีวิตไปด้วยโรคร้ายแรง
ครับ
นอกจากโรคมะเร็งแล้วก็มีโรคร้ายแรงต่างๆพี่นุกคะจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคร้ายแรงแล้วตัวนี้ก็คือมีวงเงินที่จะคุ้มครองให้เรา คุ้มครองเริ่มต้นตั้งแต่ห้าแสนบาทจนถึงวงเงินห้าล้านบาทค่ะพี่นุกอันนี้
ครับจริงๆก็กังวลเหมือนกันโรคร้ายแรงนะฮะเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีโรคมะเร็งเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย
โรคร้ายแรง ค่ะ ใช่ค่ะอันนั้นคือโรคร้ายแรงทั้งหมดใช่เลยค่ะใช่ค่ะ
ที่ที่คนไปกันเยอะก็ก็กังวลอยู่เหมือนกัน ใช่ครับแต่จริงๆนะคุณหลิวเอ่อ
ค่ะ
ถ้าเกิดผมเป็นโรคร้ายแรงอย่างเงี้ยตรงตรงนี้ก็มีวงเงินคุ้มครองตั้งสิบล้านแล้ว
อ่าค่ะ
ทำไมผมต้องมาทำตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อ อ๋อแยกนิดนึงนะคะว่าอันนี้วงเงินสิบล้านตัวนี้คือจะแยกเป็นเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้ครั้งละหนึ่งล้านบาทแต่ตัวนี้จะเป็นวงเงินที่จ่ายเข้ากระเป๋าให้พี่ซึ่งไม่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลที่เราเบิกจ่ายไปแล้วอันนี้จะเป็นวงเงินที่ให้พี่มาอ่าพักรักษาตัวในช่วงพักฟื้นอีกต่างหากนะคะ
อ๋อตัวนี้จะเป็นเงินเงินก้อนที่ให้เรามาตอนเราเจ็บป่วย
ค่ะจะแยก ใช่ค่ะ ค่ะแต่ตัวนี้คือเขาจะไม่ให้กลับบ้านทั้งสิบล้านนะคะเบิกจ่ายตามจริงในโรงพยาบาลนั้นๆค่ะพี่นุ๊ก
อ๋อโอเคตรงนี้ก็คือจะเน้นเป็นค่ารักษาตามจริง
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเงินก้อนใช่ไหมครับอ๋อโอเคน่าสนใจเหมือนกันงั้นเดี๋ยวขอดูตัวนี้อีกสักล้านหนึ่งด้วยละกัน
ใช่ค่ะ อ่า โอเคค่ะพี่นุ๊กสุดยอดมากเลยเนาะชายโสดเนี่ยแบบไม่พลาดเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ล้านหนึ่งเป็นตัวเลขที่ล็อกหรือเปล่าคะ
อ่าก็เอาเอาแบบ ให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ถ้าเราเราเป็นโรคร้ายอะไรแล้วกัน
<laughs> อ๋อ โอเคค่ะค่ะพี่นุ๊กคะนอกจากสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดอ่าไม่ประสบอุบัติเหตุหรือเราเป็นโรคร้ายแรงเนาะถ้าเกิดว่าเราได้เข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแน่นอนวันนั้นพี่นุ๊กไม่ได้ไลฟ์สดวันนั้นพี่นุ๊กไม่ได้ขายของ
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะพี่นุ๊กคะจะดีกว่าไหมคะว่าในวันที่เราหยุดงานเราทำงานไม่ได้รายได้เราหายไปมีการชดเชยรายได้ให้พี่ตัวนี้จะเป็นทดแทนวงเงินให้พี่ในกรณีรายในกรณีที่รายได้พี่สูญเสียไปอันนี้จะเป็นเงินชดเชยรายได้เมื่อนอนโรงพยาบาลเริ่มต้นตั้งแต่วันละห้าร้อยบาทสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย บาทธุรกิจขนาดพี่นุ๊กพี่นุ๊กคิดว่ารายได้ขนาดไหนถึงจะเหมาะสมกับพี่ดีคะ
ครับ เอาเป็นอ่าถ้าผมมอง ผมมองเป็นรายจ่ายประจำวันของผมดีกว่า
อ่าค่ะดีเลยพี่นุ๊ก
ที่จะอาจจะต้องจ่ายไปก็มองไว้สักสองพันห้าก็แล้วกัน
โอเคสองพันห้าร้อย
ครับ
บาทสุดยอดมากเลยค่ะพี่นุ๊กเนาะก็อย่างเช่นที่หลิวได้คุยกับพี่นุ๊กมาถูกต้องไหมคะก็คือพี่นุ๊กจะมีความกังวลเรื่องอ่าวางแผนเกษียณอย่างมีความสุขและเรื่องภาษีและตัวค่ารักษาพยาบาลนะคะวงเงินตัวสิบล้านบาทรวมถึงอุบัติเหตุ
ครับ
โรคร้ายแรงต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงการอ่ารายได้ชดเชยในกรณีที่เรานอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตัวนี้ก็คือวันละ สองพันห้าร้อย บาท
ฮะ
โอเคค่ะพี่นุ๊กเอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวหลิวจะขออนุญาตเข้ามาพบพี่นุ๊กอีกทีหนึ่งได้ไหมคะหลิวจะ
ได้ครับ
ทำรายละเอียดเพื่อมาคุยกับพี่นุ๊กอีกทีนะคะพี่นุ๊กสะดวกวันไหนคะ
ครับผม อ่า
พรุ่งนี้สะดวกไหม
วันพรุ่งพรุ่งนี้มีไลฟ์สดครับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อ๋อพรุ่งนี้ไลฟ์สดได้ค่ะ
เอาเป็นวันพฤหัสอ่าเออเอาเป็นวันมะรืนแล้วกัน
โอเคได้ค่ะมะรืนช่วงไหนคะที่พี่นุ๊กสะดวก
ช่วงบ่ายสองแล้วกันครับ
บ่ายสองได้ค่ะถ้างั้นถ้าถ้าอย่างนั้นก็คือบ่ายสองวันมะรืนก็คือเดี๋ยวหลิวจะเข้ามาพบพี่นุ๊กอีกทีหนึ่งนะคะพร้อมกับรายละเอียดต่างๆตรงนี้นะคะ
ครับ ได้ครับคุณหลิว โอเคครับได้เลย
โอเคหลิวไม่รบกวนพี่นุ๊กแล้วเน้องงั้นก็ขอบคุณค่ะพี่นุ๊ก
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ